โย สวัสดีครับ เราก็มาเจอกันอีกแล้ว ฉายา ไอ้หนุ่มโกกทง ไม่ใช่สิ ทุ่งพญาหมี คนละที่เลย ก็ขี้หูแฉะนะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหม เราเอาด้านหลังนะ ไม่ใช่ด้านหน้านะ ด้านหลัง แซะแล้วก็งัดมันก็จะติดกันมานะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยน คอก็เริ่มจะระคายเคือง คืนนี้น่าจะเย็นนะเพราะว่า ลมข้างนอกแรงแรง แต่ก็ไม่เข้าใจนะที่ประเทศจีน ตอนเหนือจีนญี่ปุ่นเกาหลีนี่หนาวแบบติดลบเลยอะ แต่ความเย็นก็ไม่ค่อยได้ลงมาถึงไทยอะ คือถ้าเราจะ หนาวกันมากๆเนี่ยก็ต้องมีความกดอากาศสูงอะ แต่นี่ความกดอากาศสูงก็ไม่ค่อยมา แต่ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร โอ๊ยทำไมมัน <coughs> มีขี้หูตรงนี้อ้าวทำไมมันไม่ขึ้นวะ แสะแล้วไม่หลุดล่ะ แสะแล้วไม่หลุดวะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลองอีกทีสิ ก็เป็นขี้หูแฉะเอาแซะเบาๆแซะแล้วงัด แซะแล้วงัดงัดหลุดไหม เอ้าทำไมไม่หลุดออกมาหลุดออกมาแล้ว นี่ไง ก็มีนิดนิดหน่อยหน่อยๆนะข้างนี้ ข้างนี้มีไม่เยอะ <coughs> แต่ก็มี โอ้ เมื่อวานเนี้ยไปนั่งดูสรัญญาส่งเสริมสวัสดิ์มา โอ้ร้องเพลงเพราะมาก <coughs> ร้องเพลงเพราะมากจริงๆ โอ้แต่แล้วเสียงฉัน จะไม่ได้แล้วเศษขี้ผม เศษผมติดขี้หูเอามาเอาออกมาแล้ว ไหนดูซิด้านในมีอีกไหม ด้านในเหมือนไม่มี มีแต่ด้านนอกอะครับ ตอนนี้ลองเอาแซะด้านบนอ๋อตรงนี้มีนิดนึง ค่อยๆแซะเอาออก เย่ออกมาแล้วเห็นไหม ออกมานะเห็นไหมเห็นไหม <coughs> เราจะใช้ด้านหลังนะ เดี๋ยวฝรั่งมาดูบอกคุณแค่ผิดด้านอีก แต่เทคนิคที่ผมทำเนี่ยมันจะไม่เจ็บนะ ถ้าควักมันจะเจ็บอ่ะ เราแซะเรางัดเนี่ยจะไม่เจ็บนะครับ เพราะเราไป เบาๆตามพื้นผิวเขา แล้วพอชนปุ๊บเราก็ค่อยงัดขึ้นมา มันก็จะติดที่ด้านหลังขึ้นมาเองอะครับ ไม่ต้องใช้กดแรงอะไรกัน มันเป็นเทคนิคของผมเอง โอ้ตายละ ตรงนี้เหมือนมีขี้หู ใช่ไหมเนี่ย เอ้า ขี้หูก้อนใหญ่ด้วย เดี๋ยวนะ ขอเลื่อนมุมกล้องก่อน ขอเลื่อนแสงก่อนต้องใช้ครีมคีบไหมเนี่ย ต้องเอาเปลี่ยนอันนี้มาแซะดูซิได้ไหม มันใหญ่อะ อ้าวมันไม่หลุดว่ะ มันเป็นขี้หูแฉะแต่มันก็เป็นแผ่นอยู่ด้านใน <coughs> งั้นเราก็เคยจำเป็นต้องใช้ตัวนี้คีบออกมา ได้ไหม ถ้าจะไปตัดแว่นเพิ่มไหมเนี่ย ไม่รู้สายตาเอียงขึ้นหรือเปล่า ช่วงนี้เล็งผิดเล็งพลาดตลอด สงสัยสายตาเอียงเพราะว่าแทงหวยไม่ถูกเลยช่วงเนี้ย เกี่ยว <coughs> ไอแบบมีเสียงแบบกล่องเสียงมีเสมหะครับ แต่ต้องไปดูก่อนว่าเป็นเสมหะที่เกิดจากการติดเชื้อหรือเปล่า ถ้าติดเชื้อก็ต้องไปกินยาฆ่าเชื้อ แบคทีเรีย แต่ถ้ามันไอแค่ธรรมดาเฉยก็ไม่เป็นไร ไอเพราะร้อนไอเพราะเย็นอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าถ้ามันติดเชื้อแบคทีเรียเนี่ยผมต้องรีบนะ ไม่งั้นเดี๋ยว มันจะลามไปเป็น เขาเรียกอะไรนะ ลามไปเป็นไอ้ไซนัสยุ่งเลยว่าผมมาแพ้เป็นไซนัสบ่อยมากเมื่อสมัยก่อนโน้นน่ะ โอเค ผมค่อยๆ เกาเบาๆไปรอบหูนะครับ เพราะว่า เราจะเอา น้ำยามาละลายขี้หูแล้วเราก็จะทำให้มันสบายสบาย โอเค โอเค ใช่ไหม ได้ไหม นี่ไง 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 โอ้ย เราก็ค่อยๆปั่นกัน ดูสิ มีปั่นตรงไหนบ้างเนี่ย ก็มองแล้วก็ค่อยๆ แย่ไปตอนนี้เราเน้นตรงขอบนอกกับตรงกลางนะ เพราะว่า ขี้หูแฉะมีอยู่แค่ตรงเนี้ย เพราะช่วงหลังๆนี่ คุณลูกค้าก็ไม่ได้เอาสำลีดันเข้าไปข้างในละ เมื่อก่อนขี้หูไปติดถึงข้างในแล้ว เพราะว่าใช้สำลีอัดเข้าไป <coughs> ตอนนี้คุณลูกค้าก็เปลี่ยนเป็น 15 วัน 20 วันมาที เนี่ยเวลาเอาออกอย่างเงี้ย อย่าไปใช้ผ้านะครับ ใช้ อย่างเงี้ย แล้วก็ดึงมันเอา มันจะได้สะอาด แต่ว่าผมมาทำข้างหลังนะ เพราะว่า ขี้เกียจ มานั่งเล็งไง มานั่งเล็งตอนที่ออกที่ไอออกกล้องมันยุ่งยาก เอ้า ทำไมมันพันแล้วไม่ได้อย่างที่คิดเนี่ย เอาใหม่ เอาใหม่ พันใหม่นะครับ โอเค เย่ นี่ ให้ปลายมันเลี่ยมเลี่ยมเสียมเสียมหน่อย ปลายไปถึงแก้วหูแล้ว ก็ไปนวดแก้วหูเบาๆ อ๋อ ตอนนี้มาตรงกลางแล้ว โอเค โอเค โอ เค โอเค โอเค ใช่ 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 เมื่อวานเนี่ยนะ ผมได้เจอ อะไรนะ อดีตรองนายกกรทัพพลังศรีด้วย แก อุตส่าห์บินมาจากนู้น โคราชนะมั้ง เพื่อที่จะมาแบบ มาดูสรัญญาเนี่ย มาดู ดนตรีในสวนจังหวัดเชียงรายอ่ะ แล้วก็ <coughs> โดยตัวแกเนี่ยแบบมี สัมพันธ์ที่ดีกับ ตัวนายกเทศบาลด้วยครับ ตั้งแต่สมัยนู้น ยันสมัยนี้ ก็เป็นการเมืองแบบที่ ไม่สร้างศัตรูครับ โดยส่วนตัวนี่ผมสนับสนุน นักการเมืองแบบนี้นะเพราะว่า จะ สามารถที่จะหางบประมาณหาเงินมา พัฒนาในพื้นที่ที่ตัวเองรับผิดชอบได้ครับ แต่นักการเมืองอีกกลุ่มหนึ่งก็พยายามจะเป็นศัตรูเดี๋ยวเขาเป็นกับฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ แล้วก็ชูแต่ประเด็นว่าตัวเองนี่โดดเด่นเรื่องความดีความชอบหรืออะไรแต่ว่า ยังไม่ได้พัฒนาอะไรเป็นรูปแบบหรือเป็นชิ้นเป็นอันนี้ก็ ผมจะใช้คำว่าไงผมก็ยังไม่รู้เลยว่า เขาจะทำงานกันจริงๆได้ไหม เข้าใจกันว่าทำงานจริงๆไหม จับผิดจับประเด็นอะไรเงี้ย <coughs> คือจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนักการเมืองหรือว่า ประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่ถ้าทำเรื่องชั่วไว้เนี่ย มันหลักฐานมันมีหมดอ่ะมันอยู่ที่ว่า และคนที่จะไปจับไปรวบรวมหลักฐานหรือความชั่วพวกนี้แล้วเอามาตีแผ่ในสังคมเนี่ย แล้วก็ดังเนี่ยถ้ามันแบบในแง่ของการเมืองเขาก็ทำกันแล้วเขาก็จะโดดเด่นขึ้นมาแต่พอถึงเวลาจริงเราก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ย จะทำงานกันเป็นหรือเปล่านะ อันนี้ในความคิดของผมเองเฉยๆนะ ไม่ได้ไอ้นั่น ผมจึงชอบนักการเมืองที่สามารถนำงบประมาณต่างๆจากส่วนกลางเนี่ย เข้ามาพัฒนา ในพื้นที่ในเขตของตัวเองที่ตัวเองรับผิดชอบซะมากกว่า <coughs> โอ้ นี่ไง ใช่ไหม ตอนนี้ก็เสร็จนะครับเสร็จ สะอาดหมดจดต่อไปก็ เหลือแค่ปั่นเล่นๆนะครับเราจะไปปั่นเอาตรงขอบแก้วหูเล่นๆก็ แต่เราก็ต้องดูด้วยว่า ปั่นเล่นๆแล้วต้องมีเวลาพอที่กับแบตนะเพราะว่า แบตนี่ไปไม่ลามาไม่ไหวแล้วนะครับ คลิปที่แล้ว ก็แบบจบไปแบบด้วนๆเลยใช่ไหมเอ๊ะคลิปอะไรอะที่ ผมลืมไปแล้วว่าคลิปใครวะ ที่เอาขี้หูออกได้ไปพูดไปแป๊บเดียวมันก็ดับไปเลย กะว่าจะอัดไปอีกสักไปแบบหมายถึงเอาไปชาร์จ5 นาทีแล้วก็ ค่อยมา จบ คลิปปิดเงี้ยมันก็เวอร์ไปอะ ลูกค้าเขารอไม่ได้ โอเคโอเค แก้วหูก็ใสเป็นตาตั๊กแตนเลย ใช่ ตอนนี้ก็สบายแล้วครับคุณลูกค้าก็โล่ง เราก็สบายใจเดี๋ยวเราจะไปฝั่งโน้นกัน ส่วนใครจะช่วยเหลือใครจะโดเนต มาได้เลยนะครับ ธนาคาร UOB 761-132-045-4 Budsawongkod Youyuenyong เบ้ไปฝั่งนู้นกัน โยเราก็มาข้างขวากันอีกครั้งหนึ่งโอ้ย ข้างขวา มีขี้หูแฉะเอ้าแต่เหมือนไม่เยอะนะ เอ้า แต่แฉะแล้วมันเป็นแผ่นแฮะ แซะแล้วก็งัดหลุดไหมแซะแล้วก็งัดหลุดไหม อ๋อทำไมมันยืดยืดเนี่ยหลุดแล้ว ก็ค่อยๆแซะแล้วก็งัด <coughs> แซะแล้วก็งัดแซะ ค่อยๆแซะนะ เรื่องเล่านี้ไม่รู้จะเล่าอะไรอ่ะ เอาสนใจตรงขี้หูก่อนเอ้า เหมือนยาวมากเลยอ่ะ ไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวเอาครีมคีบดีกว่าดูเหมือนมันจะ ใหญ่นะ หรือว่าเราเข้าใจผิดไปเองแต่มันน่าจะใหญ่นะ มันแซะออกมาแล้วมันเป็นแผ่นบาง เอ้าทำไมไม่หลุดออกมาวะ นี่ไงใหญ่นะ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ไหนมีอีกไหม มันน่าจะมีอยู่ข้างในนะเป็นเชื่อมต่อใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ ด้านขวา ล่างรวมขวาบน อ๋อ อะไรกันวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ มีขี้หูแปลกๆอ่ะแซะข้างล่างนี้ออกก่อน เมื่อกี้ก็ออกไปรอบหนึ่งละ โอเค โอเค อ้อย ทำไม ไม่เป็นดังที่คิดซะแล้ว ครั้งแรกก็นึกว่ามันจะง่ายนะครับ แต่ตอนนี้มันเหมือนไม่ง่ายแล้ว เราจะทำชั้นใด ฉันจะทำชั้นใดฉันจะหามุมคีบมันเฉยๆ แต่มุมมันก็ไม่ให้ฉันคีบ ฉันก็จะแซะมันใหม่ เพื่อจะหามุมคีบมัน มันก็ไม่ให้ฉันคีบ มันคีบไม่ได้ฉันจะทำยังไง ก็ ขอแซะมุมก่อน ได้ไหม เหมือนจะได้นะ เอา เสียบเลยดีกว่าเสียบแล้วหมุนได้ไหมเนี่ย เหมือนแน่นมากเลย เสียบแล้วหมุนได้ไหม หลุดหมดนะขอให้หลุดหมด นี่ปกติ โอ้แน่นแน่นมาก แน่นมาก โอ้ยถึงแก้วหูแล้ว โอเคโอเค แม่เจ้า <coughs> ปกติขี้หูแฉะมันไม่น่ามีแผ่นอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้มีได้ไงแต่มันก็มีแล้วอะ เนี่ยถ้าไม่ได้ประสบการณ์นะแย่เลยอ่ะดูสิ ใช่ไหม เดี๋ยวก็จะทำนี้ก็ซิบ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  แม่ ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ ตอนนี้ก็น่าจะหมดเสี่ยงเลี่ยงหุนอียะ ทำไมมันเอาไม่เอาออกอ่ะมันเน่น ผมก็จะล้างหูเลย <coughs> อ๋อเมื่อกี้ผมกินโกโก้ไป สะอึก สะอึกโกโก้ <coughs> ช่วงนี้บางจังหวะกินข้าวแบบเหมือนแบบ กลืนไม่ลงแล้วมันไป มันไม่ใช่ว่า ไปค้างหลอดลมแต่มัน น่าจะเหมือนคนเฒ่าที่เขาเรียกว่าแน่นหน้าอกอึกอักอึกอักอย่างเงี้ยแล้วหายใจไม่ออก เราก็ดูอุ้ยตายนี่มันอาการคนเฒ่านี่ อาการคนเฒ่าโผล่มาแล้ว รีบกินก็ไม่ได้ กินของหวานกินอะไรที่เป็นครีมเยอะๆก็ไม่ได้ มันไม่ย่อยพอมันไม่ย่อยเรากินน้ำเข้าไป มันก็จะอึกอักอึกอักอย่างเงี้ยแหละ โอเคใช้ได้ไหม โอเค ก็สบายสบายนะครับไม่น่ามีปัญหาครับกับ คลิปครั้งนี้ เราก็จะเกาให้เขา เอาออกให้หมดขี้หูอ่ะ ไม่มีอะไรติดค้างแล้ว ใส่น้ำยาเข้าไปแล้วก็เอาพวกนี้ไปเกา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 เดี๋ยวมันก็ละลายออกหมดนะครับ เราก็สบาย ตอนนี้เราก็จะใช้ สำลีเข้าไปเช็ด โอ้คุณเฮกเตอร์มาแล้ว คุณแฮกเตอร์จอมซ่ามาแล้วครับ น้องแฮกเตอร์มัน บางวันมันก็ยอมให้แคะหูบางวันก็ไม่ยอม เอาแน่เอานอนกับเจ้าตัวไม่ได้นะครับ เด็กแฮกเตอร์เนี่ย แต่โตขึ้นนี่ไม่รู้จะก่อหนี้รักขนาดไหนสำหรับสาวๆเพราะว่าเด็กรูปหล่อมากโอ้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 ตายละ มีเศษ ไม่ใช่นี่ อันนี้ไม่ใช่ขี้หูนะครับสีดำๆเนี่ย อันนี้ถ้าไม่เป็นสะเก็ดเลือดก็เป็นอีนั่นแหละครับ เขม่าที่เป็นพวกขี่มอไซค์แล้วมันปลิวเข้ามา ปลิวเข้าหูหรือไม่ก็เดินอยู่มันก็ปลิวก็ได้ครับอยู่ข้างถนนเนี่ย มันปลิวได้หมดนะครับจังหวะมันอะ ไอ้ที่แบบกลัวที่สุดเลยขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วเปิดไฟแล้วแมลงบินเข้าหน้าเข้าตาเนี่ย แบบมันมาเล่นไฟไง แล้วก็ชนหน้าปุ๊บแล้วก็เจ็บ ไอ้ไม่เท่ากับอีแมลงก้นกระดกสีแดงๆสีส้มๆนั่นนะครับ พอมันบินมาปุ๊บเราปัดปุ๊บมัน ตูดมันปล่อยสารเคมีออกมาแล้วสารเคมีตัวนั้นนะโอ้โห ไม่รู้มันเป็นกรดรุนแรงหรือเป็นด่างรุนแรงนะครับ เราจะปวดแสบปวดร้อนมากยิ่งเกานี่ก็ คำเมืองเขาเรียกมันเพอะผิวหนังมันจะเป็นแผ่นเป็นลอกเลอะเทอะไปหมดแล้วทางนี้ก็เลยเรียกว่าเพอะ เป็นแผลเพอะหมด คือจากที่หยดเดียวเนี่ยถ้ารีบหยดเดียวรีบเอาน้ำล้างนี่จบเลยแต่ยิ่งเอามือเช็ดเช็ดเช็ดไปสารเคมีมันก็ไปทั่วครับ ตามที่เราลากไปอะครับจุดมันก็จะยาวแบบนั้นแหละบอกโอ้โห เพื่อน วันนี้เพื่อนลูกค้ามาตัดผมรุ่นน้อง โอ้โหมันโดนครั้งที่แล้วมันก็โดนไปรอบหนึ่งแผลเก่ายังไม่ทันหายแผลใหม่ก็โผล่มาอีกรอบหนึ่ง เราก็อึ้งกับมันเลย เดี๋ยวก่อนนะบ้านเราเรียกอะไรนะแมงแกงป่ะ สีแดงๆเนี่ยแมงแกงแมงแกง ไม่ใช่สิ แมงอะไรแมงก้นกระดกสีแดงนี่ โอเคตอนนี้ผมไปซับความชื้นที่แก้วหูโดยตรงแล้วนะครับ ไปซับความชื้นโดยตรง เราก็ปั่นไปเรื่อยๆ ปั่นไปเรื่อยๆ ปั่นได้ไหมได้อยู่ แต่ผมก็ยังแปลกใจนะ ทั้งที่คุณลูกค้าก็ไม่ได้ใช้คอตตอนบัด แล้วทำไม ขี้หูแฉะแล้วด้านในถึง <coughs> เป็นแบบติดขอบผนังทั่วเลยแล้วเหมือนซองถุงกาแฟตอนที่เราม้วนออกมา ผู้ชมทางบ้านก็เห็นใช่ไหมอันนี้ไม่รู้มันเกิดจากอะไรนะ ตอนนอนก็นอนอยู่แค่ทิศ อย่างเงี้ย ตอนนั่งมันก็อยู่ทิศเดียวแต่มันดันมีขี้หูรอบหูได้เนี่ยแปลกดีไหม แล้วมันไม่โดนแรงดึงดูดของโลกกันหรือไงนะเคยสงสัยไหม ผมว่าสงสัย <coughs> แรงดึงดูดของโลกแรงดึงดูดของเมีย ถ้าแรงดึงดูดของเมียเยอะ สามีก็จะไม่แยกจากถ้าแรงดึงดูดของสามี ที่มีต่อเมียน้อย เยอะกว่าสามีก็ไปหาเมียน้อยเดี๋ยวก็เลิกกัน ไม่แน่ไม่แน่ บางคู่ก็ไม่เลิกนะครับ ก็เลี้ยงทั้งเมียน้อยและเมียหลวง แต่ก็ไม่ได้ ส่งเสริมให้มีเมียหลายคนนะ จริงมัน เป็นความรู้สึกแต่ละคนนะบางคนก็บอกไอ้นี่มันความรู้สึกของฉัน แต่มันขัดกับค่านิยมของสังคม บางคนเขาบอกมันขัดต่อศีลธรรมเอ๊ะเราก็เคยคิดว่า ศีลธรรมเนี่ยใครเป็นคนตั้งนะใครเป็นคนตั้งศีลธรรมขึ้นมานะ มนุษย์เพศผู้หรือมนุษย์เพศเมีย ตั้งศีลธรรมกันขึ้นมา ศีลธรรมนี่คือพื้นฐาน ของความดีงามของมนุษย์กันหรือเปล่า โดยกฎหมายส่วนใหญ่ทั่วโลกก็ จะตั้งเพราะว่า เอาศีลธรรมว่า แต่อย่างที่ผมเคยบอกไว้หลายๆครั้งเนี่ยผมถามว่า บางครั้งเราทำผิดกฎหมายนะแต่มันไม่ได้ผิดศีลธรรม อย่างเช่น คุณขับมอเตอร์ไซค์ไปแค่ปากซอยแต่คุณไม่ใส่หมวกกันน็อก นี่คุณทำผิดกฎหมายนะ แต่ถามว่าคุณทำผิดศีลธรรมไหม ไม่นะ คุณขี่รถยนต์ของคุณไปอยู่ดีๆแต่คุณไม่ได้คาดเข็มขัด นี่คุณกำลังทำผิดกฎหมายนะแต่คุณทำผิดศีลธรรมมาเปล่า ไม่ผิดถูกป่ะแต่เชื่อไหมครับไอ้กฎหมายไม่ใส่หมวกกันน็อก ไม่พกใบขับขี่ ไม่คาดเข็มขัดนิรภัยฝ่าไฟแดงหรือว่า เลี้ยวซ้ายในที่ห้ามเลี้ยวจอดในที่ห้ามจอด กับโดนปรับโดนโน่นโดนนี่ แล้วก็ติดตาม เหมือนว่าพวกเขาก่ออาชญากรรม นึกภาพออกเลยใช่ไหมครับ แต่คนทำชั่วทำเลวจริงๆเนี่ย การนำเสนอข่าวกับเบอร์หน้าเบอร์ตา เหมือนกับสังคมเหมือนกับกฎหมายหรือคนออกกฎหมายเนี่ย กลัวว่าคนชั่วพวกนั้นจะไม่ได้กลับไปทำชั่วอีก แล้วกลัวคนเขาจำหน้าได้เขาจะไม่สามารถประกอบ ความชั่วได้อีก เลี้ยงดูครอบครัวเขาได้อะไรอย่างเงี้ย ผมเห็นแล้วผมเจ็บใจมากเลยกับกฎหมายไทยเนี่ย มันเหมือนคนออกกฎหมายเนี่ยคือเจ้านายของคนชั่วพวกนั้นน่ะ หรือว่าคนออกกฎหมายนี่คือเจ้ากรรมนายเวรของคนดีทั่วไปก็ไม่รู้ ป่ะ พูดมากเดี๋ยวจะติดคุกบอกก็ไม่รู้ป่ะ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  เที่ยวนี้ก็จบแล้ว เสียงสองก็ไม่ค่อยได้ใช้เลย ขอใช้ตอนปิดนี้แล้วกัน ก็อยากจะสนับสนุนอยากจะโดเนทก็เชิญเลยนะครับ ธนาคาร UOB 761-132-045-4 Budsawongkod Youyuenyong ครับ โย่ ป่ะเดี๋ยวผมจะให้ดู ขี้หูรวมๆกันว่ามันเยอะ ยังไง นี่ไงขี้หูรวมๆขี้หูรวมๆก็เห็นไปแล้ว ต่อไปก็นั่นเลยครับ ธนาคาร UOB 761-132-045-4 บ๊ายบายครับ